สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้เข้ามา ในโรงอบบอนเล็กๆนะคะ เป็นตู้สีฟ้า พรุ่งนี้เก็บไม้ตั้งแม่นะคะ ไม่เชิงกับว่าอบแบบร้อนนะ เพราะว่าประตูนี้เปิดเข้าเปิดออกตลอด แต่ว่าเพียงแต่ไม่ให้เขาโดนลมมากนะคะ บางต้นก็ผ่าแล้วแต่บางต้นก็ยังไม่เคยถูกผ่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นผ่าแล้วมันไม้ไม่ค่อยจะงอก ก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ผ่านะคะ ให้หลังฤดูหนาวก่อนแล้วค่อยมาผ่ากันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูไม้กันก่อนนะคะ แนะนำไม้เล็กๆน้อยๆนะคะ บางส่วนนะคะ โอเคค่ะ มืดๆหน่อยแดดไม่ออกทั้งวันเลย วันนี้หนาวมาก ฝนตกปล่อยๆด้วยข้างนอกนะ อากาศเย็นหลายวันแล้วฝนตกปล่อยๆนะ อันนี้น่าจะโดนหยดน้ำร้อนที่อยู่ในตู้อบเล็กอะนะ ตัวนี้มีชื่อว่า พลอยชมพู พลอยชมพูนะ มันเป็นบอนออกไปป้ายนะพลอยชมพู พวกนี้เป็นบอนเข้มๆนะคะ บอนเข้มๆ พลอยชมพู แต่ว่ากระถางนี้มีอยู่สองต้น แต่บังเอิญมันมีต้นหนึ่งมันแผงออกเป็นแผงเขียวนะคะนี่ เขียวก็จะประมาณนี้นะ เขียวอันนี้ไปป้ายหน่อยนะ พลอยชมพูก็เป็นบอนป้ายนะคะเนี่ย สวยหลอดใหม่กำลังมาเนาะ โอเค ตัวนี้พลอยชมพูนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ ถ้าชอบแบบแนวนี้ก็ลองหาดูได้นะคะพลอยชมพู นะ ตัวต่อมาตัวนี้เป็นไม้ ราชาวดีอันนี้ถูกผ่าไปรอบนึงแล้ว นะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่นะเหลืออยู่ ไม่กี่ต้นหรอกแต่มันเล็กนะ มันเล็กเพื่อนๆที่เอาไปรอบก่อนก็เล็กๆไม่รู้ยังรอดไหมมันจะประมาณนี้ จะประมาณนี้ <laughs> 3-4 ใบเล็กๆอันนี้นะเนี่ยลูกของเขา นี่อันนี้ชุดใหม่นะที่งอกนี่ ก็มีไม่กี่ต้นนะคะมีไม่กี่ต้น ที่ขายไปแบ่งให้เพื่อนก็ประมาณต้นละ100 บาทนะคะ มาดูต้นต่อไปเอ่ย นี้ก็สวยนะ สีมันไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีแสงเลยแล้วตอนนี้ก็ประมาณจะ6 โมงเย็นละตัวนี้ชื่อว่าแสนสุขนะคะ เป็นบอนออกแนว เปิดเนาะแล้วก็ ไม้ประมาณนี้เป็นฟอร์มแบบใบกลมๆเนาะออกมนๆกลมๆใบจะก้านใบสั้นหน่อยอันนี้ก็สั้นเหมือนกัน แต่ก็สวยนะแสนสุขนะคะต้นนี้ แสนสุข หลอดใหม่กำลังมาแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านะคะ สวยสวยดีอ่ะ ที่จริงเขาก็ใบดกนะแต่แม่ค้าก็ชอบเด็ดทิ้งอ่ะ ถ้าแบบ พอ มันใกล้จะใบโคนหน่อยแล้วก็ เด็ดทิ้งเลย เนี่ย ให้เขาเลี้ยงให้เขาได้หัวไวๆไง แต่บางทีเราเหลือใบไว้ก็ มันได้ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้ จานรองเราจะไม่ลึกนะจานรองธรรมดาสั้นๆแต่ก็เติมน้ำบ่อย นะคะเกือบวันต่อวันถ้าเกิดวันไหนแดดร้อนๆเนี่ยตัวนี้วันพฤหัสบดีนะคะ สวยนะ สวยวันพฤหัสบดีก็มีอยู่ต้นเล็กมี ส่วนต้นนี้ชื่อพลอยมณีไหมไม้เราจะชอบโทนแนวเนี้ยไหมแต่ใบมันจะออกแบบอันนี้เป็นรูป ใบโพหน่อยไหมใบโพ ใบจะไม่ค่อยยาวนะใบจะไม่ค่อยยาว เนี่ย สะโพกมันจะออก เนี่ยกว้างๆหน่อยใบไม่ค่อยเรียวยาวเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็สวยอันนี้ได้แสงดีนะคะ ได้แสงดี เดี๋ยวอันนี้ไม่มีจานรองเดี๋ยวไปหาจานรองมาใส่ให้เขา นะคะ ตัวต่อมานะคะตัวนี้ มีเหลือ 2-3 กระถางนี่แหละ แต่ว่ามันใหญ่แล้วนี่ต้องเด็ดทิ้งนะ เขาโตแล้วก็ ย้ายกระถางเป็น6 นิ้วนะเป็นฟอร์มใบพุ่มเตี้ยนะคะอันนี้กมลชนกนะ กมลชนกนี่ประมาณนี้ น้ำนี่ถ้าสกปรกเราก็ต้องเปลี่ยนนะคะเพราะว่าบางทีเราลดน้ำหรือว่ามันก็มีดินลงไปข้างล่างจะทำให้เกิดเป็นเพี้ยนะคะ การเลี้ยงบอนนี่ ก็ไม่ง่ายไม่ยากเนาะ บางทีถ้ามันสกปรกมันก็ทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้ออะไร ได้ง่ายๆอันนี้ชื่อว่า ยาย่านะคะยาย่าหวานหวานนะใครชอบสายหวานยาย่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะคะยาย่า นะ ตับดารา เนี่ย ยาย่านะสวยๆแล้วก็เก็บใบไม่เยอะหรอกเอา อันไหนชอบมากๆก็ต้นสองต้นแต่ว่า จะเอามาไม้นี่จะเอามานำเข้ามา ถ้าชื่อเดียวกันนี้จะเอาเข้ามา คนละที่คนละสวนนะคะ เราจะดูความแตกต่างของไม้แต่ละสวนอันนี้ชื่อศิลานักปราชญ์เนาะ ศิลานักปราชญ์ สวยมีหลอดใหม่กำลังมาอีกเลยเห็นไหม ศิลานักปราชญ์เนาะตัวนี้ เลี้ยงแต่เล็กๆเล็กๆจริงๆสีใบเล็กๆตัวนี้ อันนี้ก็โตแล้ว เนี่ยไซส์ตั้งแม่ละ โตแล้วส่วนอันนี้รัตนะลูกรัตนรุ่งเรืองนะคะ ลูกรัตนรุ่งเรืองเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะ ฟอร์มใหญ่เห็นไหมเราเติมน้ำเมื่อเช้าแห้งแล้ว อาจจะใส่กระมัง เล็กๆประมาณนี้ก็ได้นะคะนี่ ใบไม่ใหญ่นะแต่พอดี แต่ว่าอย่างนี้เราก็ มันก็สวยงามดีเราว่ามันสวยงาม นะแล้วแต่ใครชอบนะแต่ว่าถ้าเป็นกระมังลึกๆเราก็จะได้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆนะคะ นี่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่มากไม่เห็นนะ เห็นไหมประมาณนี้ สวยนะ สวยนะ ดูใบเขา สูงนะมันอยู่สูง ก็ลุ้นใบต่อใบบางใบ <laughs> ก็ออกมามันจะออกไปป้ายนะบางทีนะ อันนี้ใบใหม่ไม่ป้ายให้ นี่แต่เขาก็สวยแหละ ทรงสวยแต่ตัวนี้ ได้มาเป็นไม่ทราบชื่อนะ ไม่ทราบชื่อแต่ว่า น้องเขาบอกว่าไม้มีชื่ออยู่ เขาก็บอกว่ามีชื่อ เขาแบ่งให้ นะแบ่งให้มาตอนเล็กๆเอง เล็กๆดูไม่ออกมันจะเขียวๆนะแต่เขาบอกว่ามันป้ายแต่มันก็ป้ายจริงๆตอนได้มามันเขียว เขียวแล้วก็ไม่ป้ายเป็นเขียวแบบประมาณเรื่อยๆเขียวแบบนี้ประมาณนี้แหละแต่ไม่ป้ายนะไม่มีชื่อนะคะต้นนี้แต่รู้แต่น้องเขาบอกว่าเป็นไม้มีชื่อเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ฟันธงเนาะตัวนี้เมืองหนองคายนะเป็นไม้จอมนะคะ ใช่ไหมหนองคายไหม เดี๋ยวดูก่อนให้ชัดเจนเดี๋ยวพูดไปเมืองหนองคาย เดี๋ยวผิดเนาะ ทีเราก็ไม่ได้สันทัดเรื่องชื่อนะนี่เมืองหนองคายนะ ส่วนตัวนี้องค์หญิงปทุมอะไรนะ องค์หญิงปทุมอะไรปทุมวันหรือเปล่า องค์หญิงปทุมเฉยๆนะองค์หญิงปทุมนะต้นนี้ องค์หญิงอนัญญาองค์หญิงทอฝัน ต้องหมุนดิดให้มันดิดกลับหาแดดหน่อย ให้มันดิดกลับหาแดดแดดมันอยู่ทิศตะวันออกนะองค์หญิงปทุม ส่วนต้นนี้ น่าจะเป็นณเมืองนนท์นะณเมืองนนท์ ป้ายสวยมาเลยเห็นไหมณเมืองนนท์มือแม่ค้าก็มีแต่ขี้ดินนะ เล่นดิน หนาวหนาวก็ยังเล่นดินนะณเมืองนนท์นะ ไม่มีจำนวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่ากวนอูฟอร์มกอ นะฟอร์มกอก็สวยดีนะ สวยดี นะคะโอเคมันก็ค่ำมืดแล้วถ่ายรูปไม่ค่อยได้อันนี้ก็บอนบ้านๆจอมทัพนะสวยเป็นบอนใบใหญ่แดงจอมทัพ โอเคนะคะ ต้นนี้อสงไขย เพิ่งเอาออกจากถุงอบนะเพราะว่าเป็นเพิ่งผ่ามาแต่มันก็ยังไม่งอกแหละงอกยาก ก็เลยมาพักไว้ในตู้อบก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปลงอบใหญ่ นะคะอันนี้ก็เป็นไม้จอมเหมือนกัน ลูกเขางอกแล้วแต่ว่าหาป้ายยากมากเลยมุกดาหารนะตับจังหวัดอันนี้ก็ออกมาปรับตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้า ตู้อบใหญ่อีกทีนึงลงอบใหญ่อีกทีนึง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ไม่ยาวมากไม่ได้มาแบ่งไม้นะคะมาคุยกัน ดูหน้าไม้กันเฉยๆมันค่ำแล้วด้วย ทั้งวันน่ะมันมืดทั้งวันเราถ่ายรูปแล้วมันก็คงไม่ได้ก็เลยไม่อยากถ่ายรูปมันหนาวด้วย นะอากาศมันเย็นเยือกนะ เดี๋ยววันหลังมาแบ่งไม้นะคะวันไหนอากาศดีๆ เดี๋ยวมาแบ่งปันไม้กันนะคะ สำหรับก็คิดถึงเพื่อนแหละก็แวะมาทักทายมาคุยกัน นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวกลางวันร้อนกลางคืนหนาวเย็น ก็ ดูแลสุขภาพทำให้เรามีความสุขดูไม้ก็เพลินๆดีนะ แบ่งปันกันดูนะคะ ส่งมาให้กันดูมั่งที่เอาเอฟไปแล้วก็เลี้ยงเป็นยังไงบ้างนะอัปเดตให้กันดูมั่งนะคะ <laughs> ว่ายังอยู่กันดีไหมต้นไม้ นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้ต้นอะไร ไก่ทองประเสริฐ เดี๋ยวนี้ไม้ราคาลงเยอะมากเลยเราเห็นนะ นี่ไก่ทองประเสริฐนะ อันนี้ทุ่งนามนลูกไม้ของเรามันป้าย ที่แถมลูกค้าไปฝากเลี้ยงหลายหลายท่านเลย แต่เป็นต้นนี้เขามีเชื้อป้ายนะเห็นไหม ได้ไปสวย สวยสวยทุกต้นนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ